Nabi Putra Abdullah, Nabiullah Muhammad.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์
ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลทรายขาวและตำบลใกล้เคียง
มาร่วมงานเมาลิดกลางตำบลทรายขาว
ในวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ณ สนามกีฬากลางตำบลทรายขาว
กิจกรรมภายในงานการแข่งขันทักษะวิชาการภาคฟัรดูอัยน์
อบรมฮาลาลอำเภอคลองท่อม
อบรมก่อนแต่งเยาวชนอำเภอคลองท่อม
การแสดงอนาชีตของนักเรียนภาคฟัรดูอัยน์
และในโอกาสนี้นะครับผมก็ขอเชิญชวนนะครับพี่น้องมุสลิมตำบลทรายขาวตำบลข้างเคียงนะครับเรามารวมกันในกิจกรรมงานเมาลิดนะครับตำบลทรายขาวครั้งที่สี่เพื่อจะรำลึกถึงท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมของเรานะครับ
อย่าลืมมาร่วมงานกันเยอะๆนะคะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
Manusia paling mulia Nabiullah Muhammad, dia kekasih Allah Nabiullah Muhammad.